มีเงินเพียง แปดสิบสี่ บาทก็สามารถกินจิ้มจุ่มทั้งเซตนี้ได้แล้วรวมไปถึงเมนูอาหารอีสานสุดแซ่บที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ทุกเมนู
ร
วันนี้จะพาทุกคนมาเติมความแซ่บความจัดจ้านกันที่ร้านส้มตำอีหยังวะ ถือเป็นอีกหนึ่งร้านของดีของเด็ดย่านลาดพร้าววังหิน และไม่รอช้าขอเปิดด้วยโปรโมชั่นจุ่มหมูในราคาส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็ม
จาก
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทลดเหลือ แปดสิบสี่ บาทเท่านั้นได้หมูนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆมาพร้อมเครื่องเคียงทั้งผักสดและวุ้นเส้นน้ำซุปจิ้มจุ่มรสจัดหอมสมุนไพรบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งโปรสุดคุ้มที่ยังไงก็ต้องแวะมาลองและถ้ายังไม่สาแก่ใจขอพามาดูอีกหนึ่ง
ได้ เส้น ลอง
signature ของทางร้านตำซั่วน้ำยาขนมจีนตีนไก่ต้องยอมรับเลยว่าความฟินของเขาอยู่ที่ตีนไก่และน้ำยาขนมจีนที่กินเข้าคู่กันเนี่ยคือ
กับ จีน
perfect มากๆตามด้วยขนมจีนที่มีน้ำยาเคลือบอยู่หอมๆมีความเผ็ดนิดๆซูสนุกมากๆไปต่อด้วยความแซ่บความนัวของปลาร้าอย่างตำลาวและตำหลวงพระบางตำหลวงพระบางเนี่ยรสชาติตามแบบต้นตำรับได้รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดเนี่ยครบรสเลยอีกหนึ่งพระเอกของงานที่มองข้ามไปไม่ได้เลยกับเหลาปูม้าในราคาจานนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ตาม ยิง อีก
บาทเท่านั้นปูม้าสดๆเนื้อแน่นๆมาพร้อมน้ำปลาร้าหอมๆนี่คือใช่เลยหน่อไม้เพิ่มความกรุบกรอบรสชาติหอมสมุนไพรและข้าวคั่วหรือจะเป็นตับหวานที่ตับหมูลวกมาความสุกกำลังดีคลุกเคล้ากับเครื่องรสแซ่บมีความเค็มนัวนิดๆอีกหนึ่งเมนูจี๊ดจ๊าดที่ควรสั่งเลยในราคา
ปู ซุป ดี
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกับยำหอยนางรมหอยนางรมสดๆอวบอ้วนตัวใหญ่ยำมารสชาติพอดีครับใส่ย่างย่างมาหอมๆกินคู่น้ำจิ้มแจ่วที่บอกไปใครจะเชื่อว่าราคาจานนี้
หอย คำ แจ่ว
แปดสิบ บาทเท่านั้นหรือจะเป็นไก่ทอดที่ด้านนอกทอดมากรอบด้านในยังคงความฉ่ำเป็นอีกหนึ่งจานที่เรียกได้ว่าสั่งกันแทบทุกโต๊ะปิดท้ายด้วยแกงหน่อไม้ใส่เห็ดกินความหอมของหน่อไม้และเห็ดมาพร้อมน้ำแกงเนี่ยตัดเลี่ยนได้ดีสำหรับใครที่อยากมาลองเมนูสุดแซ่บแบบนี้ก็แวะกันมาได้และอย่าลืมสั่งเซตโปรโมชั่นสุดคุ้มกับจุ่มหมูในราคา
เป็น และ
แปดสิบสี่ บาทกับร้านส้มตำอีหยังวะที่จะอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบห้า หรือเลือกไปอร่อยกันได้ที่อีกสองสาขาซึ่งที่ร้านส้มตำอีหยังวะเนี่ยราคาเขาดีแถมกินในห้องแอร์อีกด้วยเชื่อเลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารอีสานสุดแซ่บที่ถูกใจทุกคนแน่นอนเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว
แล้ว
bye